I will run, I will climb, I will soar.
อย่าลืมกดติดตาม
I'm undefeated.
เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับ
Out of my skin, pull the cord.
มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่สอบถามเข้ามาว่า เหรียญชนิดราคา5บาทในรัชกาล ที่9ปีพ.ศ. 2540 กับปีพ.ศ. 2546 นี่นะครับเหรียญไหนที่มีราคาแพงกว่ากันนะครับ ให้เพื่อนๆดูแบบนี้แล้วกันนะครับดูง่ายๆนะครับว่าเหรียญ ปีพ.ศ. 2546 นี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อย และปีพ.ศ. 2540 ก็เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ปีพ.ศ. 2540 เนี่ยจะผลิตก่อนปีพ.ศ. 2546 แน่นอนนะครับเพื่อนๆ ซึ่งก็เป็นเหรียญ ที่มีลักษณะแบบหนานะครับเหรียญนี้ตอนนี้เหรียญในรัชกาลที่9เนี่ยนะฮะจะมี2แบบด้วยกันนะครับแบบบางและก็แบบหนานะครับเพื่อนๆแล้วก็มีพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับเพื่อนๆ นะแบบหนาก็จะมีน้ำหนักมากกว่านะครับ นะด้านข้างนะครับของเหรียญสีสันของทองแดงเนี่ยจะออกชัดเจนนะครับ นะฮะ และก็ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับให้เพื่อนๆนะครับลองถ่ายเข้ามาแล้วกันนะครับว่า เหรียญชนิด ราคา5บาทในรัชกาลที่9นะครับ ที่มีด้านหน้าเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จรัชกาลที่9และก็ด้านหลังนะเป็นพระอุโบสถของวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเนี่ยนะครับ ว่าเหรียญไหนระหว่างปีพ.ศ. 2540 กับปีพ.ศ. 2546 เนี่ย สองเหรียญนี้เหรียญไหนที่มีราคาแพงกว่ากันนะครับให้เพื่อนๆลองทายเข้ามานะครับ เพราะว่า แต่ละคลิปนะครับที่ลงไปเนี่ยก็มีหลายๆคลิปนะครับที่ระบุไว้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะครับ ทางช่องทาง หลายๆช่องทางนะครับก็เคยบอกไว้แล้วนะครับว่าเหรียญไหนนะครับที่มีราคานะครับมากกว่ากันนะครับให้เพื่อนๆไปค้นหาลองดูอีกที่หนึ่งนะครับเรามาเล่นเกมกันนะครับมาลองร่วมสนุกกันแล้วกันนะครับว่าเหรียญไหนจะมีราคาแพงกว่ากันนะครับ หากเพื่อนๆมีปีพ.ศ. 2516 หรือปีพ.ศ. 2540 นะครับมีราคาทั้ง2เหรียญนะครับทองเสียนทั้ง2ปีพ.ศ.นะครับ ให้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเป็นเงินเป็นทองแน่นอนครับ
I will run, I will climb, I will soar.
อย่าลืมกดติดตาม
I'm undefeated.
เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับ
Out of my skin, pull the cord.